แนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 30 นะครับผมกรกฎาคม 2568 นะครับ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนากับคลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมก็จะรวมอยู่ในคลิปเดียวครับผมคลิปแนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์นะครับผมสำหรับใบนี้ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาก่อนนะครับผม แนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ 30 นะครับผม กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี นี้ได้เด่น7ครับผม เด่น7รองเป็น2นะครับ เด่น7รอง2ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ครับผม4 7 3นะครับ ส่วนรอง3ตัววันนี้ก็จะได้5 2 4ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา4 7 3นะครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็5 2 4ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น7ครับผมเด่น7รอง2นะครับเด่นรองรวมกัน7 2ครับผม เด่น7ครับผมเด่น3ตัว4 7 3นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้7 3ครับผม แล้วก็7 4นะครับ ส่วนรองครับผมรอง2นะครับผมรอง3ตัว5 2 4ครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้2 4ครับผม2 4กับ2 5นะครับ ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผม4 3ครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม5 4นะครับ วันนี้รองเป็น2ครับผม รองเป็น2เราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม2 4ครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็น4 4นะครับ2 5เลขเบิ้ลก็จะเป็น5 5ครับผมแล้วก็2 7นะครับผม เลขเบิ้ลก็จะเป็น7 7ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวพัฒนาครับตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่30กรกฎาคม2568นะครับ วันนี้ได้เด่น7รอง2ครับผม เด่น3ตัว4 7 3รอง3ตัว5 2 4ครับผม เด่น7รอง2นะครับเด่น3ตัว4 7 3รอง3ตัว5 2 4ครับผม เด่น2ตัวครับผม7 2 7 3 7 4รอง2ตัว2 4 2 5ตัวกันเป็น4 3 5 4ครับแล้วก็เลขเบิ้ลนะครับผม4 4 5 5 7 7ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ72 73 74รอง2ตัว24 25ตัวกันเป็น43กับ54ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม44 55แล้วก็77ครับ อย่าลืมตัดเลขอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น7รอง2นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น7รอง2ครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่73ครับผม73กับ24นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่73กับ24ครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วจะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางลาวพัฒนานะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นแนวทางลาวสตาร์ครับผม แนวทางลาวสตาร์นะครับผม ประจำวันที่30ครับผม30 กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น1ครับผม เด่น1รองเป็น4นะครับ เด่น1รอง4ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้5 1 1ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม0 4 7ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา5 1 1นะครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็0 4 7ครับผม3ตัวรองครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น1ครับผมเด่น3ตัว5 1 1นะครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้1 1ครับผม1 1เราก็จะแปลงเป็น1 2ด้วยนะครับผม เด่น1รอง4เด่นรองรวมกัน1 4ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย1 5ครับผม รอง4ครับผมรอง4รอง3ตัว047นะครับก็จะตัด2ตัวรองได้40ครับผม40กับ47นะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมวันนี้ชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองครับผม07ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวสตาร์ครับตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่30กรกฎาคม2568นะครับ วันนี้ได้เด่น1รอง4ครับผม เด่น3ตัว511รอง3ตัว047ครับผม เด่น1รอง4นะครับเด่น3ตัว511รอง3ตัว047ครับผม เด่น2ตัวครับผม11 12 14 15รอง2ตัว40 47ตัวกันเป็น07ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ11 12 14 15รอง2ตัว40 47ตัวกันเป็น07ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น1รอง4นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น1รอง4ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่11ครับผม11กับ47นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่11กับ47ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้นะครับผมก็ ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ